ให้หนูน่ะทำงานได้เลยขึ้นนี่
เริ่มงานคืนนี้แล้วบอกค่ะเจ
เมแต่งตัวสวยๆแล้วนะ
ขอบคุณเจได้หลายค่ะ
เสียกับพ้นค่ะ
ว่าจะได้ละเจสมชาย
ป่วย เสียกับพ้นค่ะ มาหอแล้วสถานที่มีความสุขสวรรค์ของเสียกับพ้นผู้รอเราเลือกเอาเลยตามใจชอบเลยนะคะเสีย
ตอนนี้เสียอยากเห็นแต่สาวงามตาที่มาจากเมืองเหนือที่ว่างามหนักงามหนานั่นแหละเจ
เสียกับพ้นค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะเสีย
สวัสดี
เสียบอกมาหนักกะถิ่นคิดทอด
ครับ
นางขอกอดนะถอนพอได้อุ่นใจกะถิ่นแนวทางไปกับโพสแต่ตีซีพนักขนาดตะของแง่ๆมันทีรัก
ที่มาแนบทางตติสีเอียงกฐิน เงินคำกับแก้วก็คือโอนในใส่ยุ่นได้ไหม นี่
จ๋า
กฐินเอ้ยเธอมันของเก่าแล้วแล้วเกิดเบื่อเหมือนอ่ายลง
เอา
อยากใช้ช่องสาวงามตาของไม่มากขอร้องบาง
มันสวยกับหนูมองไหนเนาะ
เธอมันของเก่าแล้ว
อย่าพูดแบบนี้นะพี่
ไปไป เจ
ค่ะ
ใส่ละใส่ละใส่ละสาวงามตาที่ว่างามๆนั่นละเจ
กันนี่เดดีเดดีเดอีหลังน้ำตา มานี่เดี๋ยวดู ไม่เสียกับพ้นยศโฉม จากไป
สำบายดีสาวงามตาอ่อนอุลาฝ่าสว่าง
เออยับมันนี่บัง
อายผู้โสดออยต่อยสาวสำน้อยกระบอมี เจ้าผู้แก้มต่างหลางอยากสดนางมาเป็นครู แก้มกะเฮ็ดตูหลู อายกะเฮ็ดไปลายสมกันให้แท่นอนาง ถ้าหากได้ถ้าหากว่าสาวงามตานะที่ได้เสียกับพ้นมีความสุขในคำขึ้นนี่ เธออยากได้อย่างเสียกับพ้นจะหาให้เธอทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละสาวงามตา
นั่นนะครับเสีย
อย่างนั้นแม่
สี่งามตา
โอ้ย สี่แม่มึงดิกูว่าถ้าได้ของได้ของเจ้าโอ้บักฮาเดี๋ยวมึงจังไรคนหนีแล้วมึงเนี่ย
จุดเดี๋ยวนี้เสียกับพ้น นี่บอ งานที่ใส่พวกกูทับ
ไม่เป็นไปกันปะ
พวกกูมีเกียรติมีศักดิ์ศรี บ่ลดโตไปงานแบบนี้ดอกเว้ย และที่สำคัญ อย่ามาอยู่กับเมียกู
ไปแล้ว
ป้าที่โท ตะเกิดได้ไงมา บักใครมีไผมาสีนาดาคุณโตโตโปปริยเขีย และที่สำคัญ มึงกล้าดีจังไหน มึงกล้าดีจังไหนมึงกล้าดีจังไหนมาถีบกูเขาสุก
เขาสุก เขาสุกครับลูกพี่
เอ้า
สุขซื่อ
บ้านซุกสติ
แมนครับ จัดการมาเลยลูกพี่
บ้าที่ท่องมานาจืดมึงมาอาจสามหาว กูก็เสียกรรมผลผู้ที่มีอิทธิพลหล่น คนจนจนที่มึงนี่บุญบ่มีสัมมาวัหวังจะเข้ามากัด โตเขาไม่ต้องถือค้อนมาว่อนหอนหาความตายแต่
สุดๆลูกพี่
เสียปลาโอ๊ตโอ๊ต
โอ้ ย เจ้าของเป็นตัวโกงสิมาออมซออมซ่อมที่แตกยาง
ไอ้บนเนี่ยบานครับยัง
กูมาเขา
บ่เป็นอย่างดอกน้ำตา
กับว่าถามเขาแล้วว่าเขามักเจ้าของบ่หัน
หุบปากอีสัตว์
เพชรกูเป็นกระต่ายอีกแล้ว
หุบตาแม่งถึงคือบักบก
เอาไปกินจักอันบ่ล่ะพี่
กูรับมาเลยของใคร
ความโมโหสุดสิกัน
ความโมโหสุดสิกันมึงมาอาจสามหาวบักคมสันตาขาวกูบ่ยอมในวันนี้
เออ
ศักดิ์ศรีกูสู่เพียงฟ้ามึงยันกูห่วงเมียใส่ มึงกะหูจุกแก่ใจ ในสถานแห่งนี้มาแล้วต้องเหตุงาน
ความหักเมีย กูบ่ยาน
มึงหักไผ่บ่เมียมึงหัก
ไหนเนี่ย
ปล่อยเมียกู
เอาเมียมัน
กินข้าหนูกินข้าหนู บอกช้ำ
หัวของกันไป
ไหม
บ่เลือกว่าระดับใด แม่นผู้ใดสิไปคิด ว่าเหตุงานนอแนวนี้
สอดโซ่องเอวนี่เป็นตาหักเนาะ
เอาเวจีของแท้ อบายภูมิสั้นต่ำ
แก้มตัวโหลอีหลีตะละเนาะ
บ่ยันบาปบ่ยันกรรม การกระทำซัวซาคือการฆ่าสวัสดกาม
อ๋อ
น้ำตาตกเข้ามาข้า หัวใจสั่นควันหา
เบื้องหน้าอ้ายก่อนนะนะ
นี่งานขายประเวณีลูกผู้หญิงถูกลวงโล
มาถูกที่แล้วก็ถูกเวลาแล้วล่ะแม่นะ
พอกันที่บ่ทำแล้ว สิขึ้นเมื่อบ้านเขา
เฮ้ย ว่าทำจะได้มาบอกคือหมาเถอะมัน
บ่เอาเงินแบบนี้อย่ามาไกลกระทางตาม
เสียก็แล้วมีอารมณ์เลย คันในล้อมคือสิงามคอทาแม่สิเอาไผ หรือจะกลับขึ้นไปถูกน้ำผัวบักคนนี้ มาเอาดีกับพี่เสียสิพารวยมีรถขี่ สีพา
ปล่อยเสียกู
ภาษาด่างเรียบยังแพงอยู่เนาะ สีมีแห้งตัวน้องลา สีพาน้องขึ้นนางยนต์ให้
โอ้ยเป็นหัวหน้าจอยก็ได้ก็ได้ต้องหามึงเลย
เฮ้ยปะนะอีหยังอีหยังกันแล้วพ่ออายพี่ไอ้น้องกับเพื่อนผมว่าจักเป็น ตั้งแต่ล่ำเล่ากับพ่อเพชรแต่ฟังอยู่จังไหนจะมาล่ำไทยบัดนี้ฮัน
มันบ่มวนบ่ฮัน
ว่าเป็นแต่ฟังจักเม็ดล่ำไม่นะเปียง
บ่รับไม่มาแล้ว สาวงามตาให้เธอเลือกเอาระวังเสียกับผลคนนี้ มีให้เธอได้ทุกสิ่งทุกอย่าง อยากได้อย่าง อยากเสสุดงามๆก็นี่ เสียกระพดกับหายเธอได้ ต่างจากบักคมสันปัวของเธอ คนทุกๆอย่างๆบ่มีเมียกระทั่งอนาคตกับเธอจะเลือกเอาผู้ใดกันละสาวงามตา
ถึงงามตาสิจน แต่ก็บ่ยอมขายตัวเด็ดขาด อย่าคิด อย่าฝัน ว่างามตาสิยอม
อีบัก
ตายแล้ว
นอกจากมึงมาสิโง่แล้ว สมองมึงยังปึกอยู่นะ มึงมาสถานที่แห่งนี้ มึงมามาขายโต มึงจะมาขายพวกอะไรบ่ฮะ เฮ้ย ไป
โอ้ย
ได้
เข้มแข็งขนาด
เข้มแข็ง
ไป ลากมันไปขังไว้ในหอพัก
ปล่อยกู
หามันไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน
งามตา
หามันตุกติกขามาชิมไป
งามตา
จับมันไว้จับมันไว้บักคมสังกูเสียตัวดำมัน
กูขามึงได้เหรอเว้ย
ไอ้คำสอน
โอ้
หุบ
ย
ตกใจ กูตกใจหมดเลยนะ หุบปากรีบๆทำงานว่าต้องเรื่องมา นี่ไปได้แล้วนะที่พี่กับพ้นต้องการ แต่มาบทฮีของมึงหลาย เนี่ยอีงับปาก ถุงยางกันทำไม เอาไป ใส่สี่สิบเก้า เอาไปเลยอีมาสวยซ้ำโต
ใจเย็นใจเย็นกระถินมึงใจเย็นเย็น ตั้งสติ ตั้งสติ
น้าใส่ปากน้าใส่ปาก
เจ๊ เจ๊
ของของ
เออ
เอาช่วยหนูด้วย
โอ้ยแน่เซป่า
ไม่อยากน้าใส่ปาก
แน่เซป่า
ของ ไม่ยัง
ของ
โอ้ย
นี่ พิจารณาจะขอเนื้อกฐินเด้อ ผมขอมือนี่ไปสาบ้างก็ดี คุยคือแห่งอีมอนนี่
ปวดหลังที่สุด
ถอยไป ไปหาพ่อหาแม่บุญ
เสียค่ะ น้ำตาเป็นไงบ้างคะเสีย
สาวครับ น้ำตา สี่สิบเก้าจังไหน
สี่สิบกับ
มันคือดูถูกกูแท้
ไม่อยากเท่าไหร่สัตว์
รักรักเป็นปลอดภัย สี่เก้าขอเสียงใส่สี่เก้านะ
แม่นเบิดมาอยู่นี่
โอ้ยจะมาปากก็ซุ่มหำหน่อย เอาขึ้นไป
เป็นอย่าง
ให้มึงรู้ไปซะด้วยกูหาซี
สี่เก้า
สี่เก้า
หาซี
สี่เก้า
สี่
หาซี
สี่เก้า
หาซี
เป็นอย่างสี่เป็นอย่างหาสี่
สี่เก้า
เบอร์เกือบ
อ่ามันก็
อ่านไปว่าหาซี
เดี๋ยวเห็นขั้นมือนี่ มานี่ มึงไม่ต้องตกติกดอก
เก็บไปใส่เองก็ได้ปะ
ภาษานักเอกกูสิขั้นสิยองเมื่อคักละมือนี่
เสียขาคืนนี้เปรตเท่าไหร่คะเสีย
สาวครับ อาจจะพางับตาไปเล่นเด้งดึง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  ตาไม่ถึงก็อย่ามาวุ่นวาย
แดงดึงแดงดึงเรียกอะไรอ่ะ
ใจเย็นๆลูกสาวหลาของพ่อกฐิน
ใจเย็น
ใจเย็นๆก่อนลูกเราไม่
หุบปากและสงบสติอารมณ์
เออ
สิกี้การไปไว้หาสวรรค์บ้านเอียงฮะ
แม่น
ได้ยินบ่ว่าเสียต้องพูดสิเปอีงามตาคืนนี้หกแสน
ได้ยินว่ากฐินลูก
ซึ่งแม่นี่ให้อีสาไปซื้อโตมันไม่แค่พันหา
นี่กูจะบอกแล้วนะแต่กูเงินเสียกับพจน์อยู่อย่างหนึ่งบอกมา
เงินยัง
เสียกับพจน์บอกอีนะแต่ว่าเนี่ยจะซื้อสุดสวยๆให้ใส่แต่แต่มันใส่ว่าซ้ำแต่ใจมือกูกันนับบ่ทันอยู่ มึงน่ะจำไว้เด้อ อีกกระถิน
จับเมียละเจ
ตัวเองน่ะเป็นถึงลูกเจ้าของช่อง
ๆเออ
ภาษาเสียกับพจน์เสี่ยวกะหรี่คนแต่คนที่ออกไปซื้อๆมึงอย่าทำเป็นห่วงเป็นกะหรี่อย่าซี่คอยเดียวสิอีสัตว์
ถูกต้อง
บอกหลายครั้งหลายหนแล้วว่าอย่าหึงหึงของที่ไม่ใช่ของตัวเองเขาโอนเงินมาให้ใช้เดือนละสี่แสนห้าแสนโถเอ้ยลูกอีกะลี
ว้าย อีสา มึงด่ากู
อ๋อลูกคุณแม่เล่า
เข้าใจไหมอีกฐินทุกอย่างเป็นเพราะผลประโยชน์ทั้งนั้นเลยเข้าใจไหมลูกบักแมงดา
เอ้า
อีจงอ่างอีสา
ค่ะเฮีย
พวกมึงสองตัวหุบปากของมึงเลยถ้าพวกมึงสองตัวบ่อยากตกงานก็หุบปากของมึงแล้วเอาเวลาไปดูแลเด็กๆในงานก่อนที่พวกมึงหยุดตาย ไป
เด็กๆเด็กๆแยกย้ายกันรับแขกเลยลูกแบบแบบรับนะลูกเด้อ
เข้าตัวไผ่ตัวมัน
กำไรหนอหนอคืนนี้ โอ้ นี่คือกุหลาบสวย แห่งร้านเจ ราคาอยู่ที่ชั่วโมงละสองหมื่นห้า พูดน้อยแต่ต่อยหนักและทนมาก แสงดาวส่องดาว